ขออนุญาตจับได้ไหมฮะ ครับชื่ออะไรครับเนี่ย กอแก้วโอ้น่ารักเลยครับอันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยพุดเดิ้ลผสมหรือเปล่าฮะ ของพี่เรียนที่ไหนครับเนี่ย
เออพี่
พี่เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ถ่ายตามหอบอก
อ๋อแม่คอมเมกจบยังครับพี่
ตามหอก็มีย่านะ ไม่ย่า
อืม เนี่ยพี่ อ๋อนี่แฟนใช่ไหมครับ อ๋อพี่ โอ้ผมลิขิตเลยนะเนี่ยพี่เคยฟังเพลงนี้เปล่าขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกันนะพี่ ขอบคุณคนข้างหน้าที่ทำให้ฉันได้รักเธอเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่พี่พี่ยังไม่รู้จักพี่ยังไม่รู้จัก นี่ผมจะเล่นให้ฟัง นี่พี่เพลงนี้นี่นี่เพลงนี้ เพลงพี่โดนโดนอันนี้ตั้งใจนำเสนอครับ นี่นะพี่นะ แต่ละแต่ละแต่ แต่ละแต่ เดินนานแค่ไหน ที่ใจตามหาเรื่อยมา แต่ต้องใช้เวลา เพื่อหาคำตอบใช่ไหม อ่ะ เปิดเปิดจับจับได้ไหมจับได้ไหมนี่พี่เดี๋ยวนี่เลยนี่เลยแป๊บนะพี่แป๊บ พี่ไม่ต้องเขินพี่อ่าเอาใหม่ใหม่ นานแค่ไหน ที่ใจคอยถามเรื่อยมา เฮ้ยเฮ้ย และต้องใช้เวลา เพื่อหาคำตอบใช่ไหม ว่าการคนคนได้รักใคร หรือการเป็นใครสักคน นั้นต้องทำอย่างไร เมื่อก่อนไม่รู้เลย แต่เธอรู้ไหม เมื่อเราได้รู้จักกัน ในทุกๆวัน ของฉันมีค่าแค่ไหน เธอทำหัวใจ ฉันได้รัก เรียนรู้ถึงการคนคนรักของใคร ฉันจึงเข้าใจ และคิดคำรักให้ถึงเวลาถึงเวลาแล้วคนดี ช่วยรับหัวใจนี้ได้ไหม อยากมีความรักของเธอทุกทุกวันได้ หรือไม่ จากวันนี้เรื่อยไปเสมอ เชื่อเธอมันถึงเวลาถึงเวลาแล้วจริงๆเวลาที่เป็นของฉันกับเธอ อย่าปล่อยให้รักดีๆรักที่มีเราต้องเกิด ช่วยทำให้รักของเราเป็นความจริง ได้ไหมเธออ่านี่พี่ พี่ครับเขามีคนคนหนึ่งพี่เขาแบบ เขาแบบฝากความรักความห่วงใยมาเนี่ยกับบทเพลงนะพี่แล้วเขาอ่ะมีความในใจอะพี่ที่จะบอกกับพี่นะครับ ความในใจเขานั่นคือนี่แหละครับปั๊บ
เมื่อเวลาที่ เราคบ เราคบกันมา เป็นคู่กันเนี้ย คือ ถึงวินาทีเนี้ย ตัวเอง บอกว่าตัวเองนะตัวเอง ต่อจากนี้ไป ต่อจากวินาทีนี้ไป ตัวเองนะเป็นคู่ชีวิตกับเขา
อ่า และนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกแทนความในใจของเขาทั้งหมดนะครับทำทะละแลมแทมแทมทำทำทำ เฮ้ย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  อ่าโอ้โห อ่าแต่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 พี่ครับยังไม่ต้องเขินนะพี่ครับโอ้โหไม่ต้องเขินคนเยอะแยะพี่ไม่ต้องอาย และเอ๊ และเอาเอาครับขอบคุณครับ อ่าแล้วต่อไปนี้ครับเขายังมีอีกบทเพลงครับอันนี้แทนความในใจครับมอบให้กับพี่เลยครับ อ่า เคยฟังไหมครับพี่เพลงเนี้ย อ่าเขาบอกว่าพี่ลืมไปแล้วอ่า เธอเท่านั้น เธอคือคนพิเศษ เสกให้ใจของฉันโบกบินสู่ฟ้า จะมีบางครั้ง ที่ใจเคลิ้มลอยล่องไป ทำอะไรอะไร อย่าทำเพลงหวานหวานฝันกลางวันอยู่เรื่อยเลย อยู่เฉยๆแอบยิ้มคนเดียว คงจะมีบางคน ที่ทำฉันได้อย่างนี้ และก็คนคนนี้คือเธอ นั่งมองดาวบนฟ้า ของเธอ แอบเพลอเมื่อคิดว่าเธอยิ้มมา One two three อ้าวเธอเท่านั้น คือคนพิเศษ เอกใจของฉันโบกปีกบินสู่ฟ้า ก็ ยังคอย ให้เธอมาประคองแล้วพูดว่าเธอหลับตา คิดถึงเธอเหมือนกัน One two three ก็เธอเท่านั้น เธอคือคนพิเศษ เอกในใจของฉัน โบกปีกบินสู่ฟ้า คอยยังคอย ให้เธอมาประคองแล้วพูดว่าเธอหลับตา ก็คิดถึงฉันเหมือนกันนะครับ ความในใจก็อยากบอกคือว่าพี่นะครับก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขาเลยครับอ่ามีหนึ่งเดียวในใจเลยพี่ อ่าพี่ แล้วก็นี่นะครับ ได้ข่าวว่าพี่จบแมคคอมิกใช่ไหมพี่จบปีนี้เลยอืมก็แบบก็ ผมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอีกนานนะครับพี่ขอมีความสุขมากๆพี่แน่พี่ก็แบบอาจจะมีบางครั้งพี่อาจจะทำพี่เขาพี่เจมส์ใช่ไหมอาจจะแบบทำกระทบกระทั่งเครื่องขุ่นเคืองก็เล็กน้อยครับก็ก็ขอโทษขอโทษในสิ่งที่ผ่านมาใช่ไหมพี่เนาะก็แบบให้อยากให้พี่ให้อภัยไหมพี่ต่ายครับก็ขอโทษขอโทษครับ sorry sorry ครับตาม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 จริงกันไม่ได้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 เอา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  sorry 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 neck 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 ปาจะปาจะปาจะ baby sorry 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 never be just you're the summer me จะมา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 น่าจะไม่น่าไม่น่าไม่ อ่าครับก็มากันนานเลยครับเนี่ย
มาได้สัก สิบห้านาที
อ๋อสิบห้านาทีแล้วนะก็ครับขอให้พี่สองคนมีความสุขมากๆนะครับพี่ครับสวัสดีครับ พี่ครับถามความรู้สึกเลยดีกว่าพี่รู้สึกยังไงพี่ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตกใจ
ตกใจ ตกใจด้วย เอาเฮ้ยเราทำอะไรออกมาได้แล้วหมดแล้ว
ดีใจ
อ๋อมีมีความรู้สึกและมีความในใจอยากจะบอกกับ
มันก็
คนนั้นกลับยังไงไหมพี่คนที่คุยก็รู้ว่าใครครับอ่าฮะ
คือ ก็ต้องเนี่ยนะถึงละถึงเวลาละต้อง ขอตาแต่งงานสักที
อ่าฮะ เวลาของฉันกับเธอนะพี่พี่ครับมีความรู้สึกอะไรอยากบอกกับพี่เขาไหมครับพี่ <laughs> โอ้ยไม่ต้องเขินพี่
ขอบคุณ สำหรับ วันนี้
อ่า มาละเว้ยมาละว่าแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อดังเด้อ marry me เด้อ marry me เมียซื้อเงินสดแล้ว อ่ะอะไรไปครับขอบมากครับ ครับ